เมื่อวันนี้เนี่ยโรเบิร์ตไปแล้วนะหลังจากคนอื่นเขาไปกัน4คนเขาไปกันหลายวันแล้วโรเบิร์ตเพิ่งไปเมื่อคืนเอาไปดูตอนนั้นฮะ
ครับ
คุณเบิร์ตคะมีความกังวลใจอะไรไหมคะพี่เบิร์ตคะ วันนี้เราพร้อมที่จะชี้จุดทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
เรือด้วยครับในบางช่วงอะครับพูดหน่อยไหมครับ
พี่ขับเรือเป็นไหมคะณตอนนั้นนะคะได้เป็นคนขับเรือไหมคะ
ระวังข้างหลังข้างหลังระวัง
หนูถามความรู้สึกแล้วกัน วันนี้มีความกังวลใจอะไรไหมคะ พร้อมที่จะให้การทุกอย่างกับตำรวจใช่ไหมคะพี่
ระวังครับระวังระวังด้วยนะทั้งสี่คนนะครับระวังด้วยนะระวังด้วยนะ
นี่คือ2 ทุ่มที่ผ่านมาครับตำรวจพานายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือว่าโรเบิร์ตนะครับหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทลำเดียวกับคุณแตงโมเนี่ยมาจำลองเหตุการณ์ท่ามกลางสื่อมวลชนโอ้โห มารุมมาล้อมนะฮะ ยิงคำถามเป็นชุดเลยแหละแต่นายโรเบิร์ตไม่ตอบคำถามใดๆนะครับพยักหน้าช่วงที่ผู้สื่อข่าวถามว่าพร้อมที่จะให้การทุกอย่างกับตำรวจใช่ไหม
วันนี้มีความกังวลใจอะไรไหมคะ
พยักหน้างึกๆนะ
พร้อมที่จะให้การทุก
จากนั้นก็เดินลงเรือนะครับซึ่งครั้งนี้ตำรวจใช้เรือลำเดียวกับลำที่เกิดเหตุเลยนะแล้วก็ขับออกไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.บางกรวยครับซึ่งเป็นจุดที่ให้การบอกว่าเนี่ยคุณแตงโมน่าจะตกตรงนี้แหละนะ การจำลองเหตุการณ์เนี่ยให้นายโรเบิร์ตได้เป็นคนเขาเรียกอะไรอ่ะคนขับเรือด้วยตามคำให้การที่บอกว่าสลับไปสลับมา
ค่ะ
เนี่ยฮะหลังจำลองเหตุการณ์เสร็จนะครับตำรวจพานายโรเบิร์ตเนี่ยกลับมาสื่อมวลชนปรีเข้าไปเลยพยายามจะถามถึงความรู้สึกแล้วก็ถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะในคืนเกิดเหตุนะครับ ว่าขับเรือกระชากหรือเปล่าเพราะมีกระแสออกมา
อืม ใช่ค่ะ
เรื่อยๆเลยปุ้ยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยตามรายงานข่าวเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าก็เป็นความสมัครใจนะคะคือคุณโรเบิร์ตเนี่ยจะมาหรือไม่มาจำลองเหตุการณ์ก็ได้ตอนแรกนะพี่เบิร์ตมีข่าวว่าคุณโรเบิร์ตเนี่ยจะไม่มานะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดมาแบบนี้อย่างน้อยๆอย่างหนึ่งนะคะมองในแง่ดีว่าเขาเองก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม
ที่จะมาจำลองเหตุการณ์ลงในเรือกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่เป็นการตอบคำถามว่าสรุปแล้วคุณขับเรือเป็นไหม
ใช่แล้วก็ในรายงานนี้เนี่ยเขาบอกด้วยว่าตำรวจไม่ได้ติดต่อโรเบิร์ตไปนะโรเบิร์ตเป็นคนโทรมาบอ่กว่าเอ้ยคุณตำรวจผมพร้อมแล้ววันนี้
ใช ค่ะ
นะครับแล้วก็บอกด้วยว่าได้คุยกับคุณแตงโมแม่ของคุณแตงโมแล้วนะถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก็ยังรู้สึกเสียใจมากอยู่ครับ
ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้นะคะชาวเน็ตเองก็ทำงานอย่างหนักตำรวจเองก็ทำงานอย่างหนักนะคะ